Day off in Kyoto, I got bored at the temple, looked around at the 7-Eleven. The band took
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของเรานะคะ saratagramx อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ unboxing อัลบั้มของเราอีก 4 อัลบั้มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ซื้อแต่อัลบั้มเนาะ
ความจริงก็เป็นอัลบั้มที่เราแบบเก็บค้างไว้มานานมากแล้วแบบว่ามารอ unbox กับเพื่อนๆ เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายอัลบั้มที่แบบว่า on process ยังไม่มาส่งถึงเรานะคะ
ตัวนี้คือเราได้มาตั้งแต่แบบ น่าจะเดือน 2 เดือนได้แล้ว แต่เราแบบไม่ได้แกะสักที เพราะเราแบบว่ายังรอบั้มอื่นมาส่ง
เฮ้ย เป็น feel หนังสือเลยทุกคน น้องแบบมีความเป็นหนังสือแบบ เล่มใหญ่มากนะ เล่มแบบใหญ่มากอะอุ๊ยเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูรายละเอียดข้างในเนาะ
อุ๊ย เปิดมาคือเจอการ์ดกลมเลยอะ อุ๊ย ดีมาก การ์ดกลมพี่มาร์คนะคะ
ก็จะเปิดมาเป็นแบบ รูปพ่อๆนะคะพ่อพระเจ้า มาดูรูปในบั้มกันดีกว่า เนี่ยสวยมากเหอะ คือแบบเราชอบ artwork มาก น่ารักอ่ะ
I'm coming ได้การ์ดโดยองนะคะทุกคน
เฮ้ย Amazing คือเรารอบแรกอะเราคาดหวังว่าเราจะเปิดเจอการ์ดอะไรพวกนี้ในนี้แต่แบบเปิดหนังสือแล้วเจอเลยเฉยเลยอะ Oh my god หล่อมาก อุ้ยน่ารัก ก็จะมีเงาต้นไม้บัง อุ้ย <gasps> สวยมาก ไปกันแบบเร็วๆบ้างนะคะ เขาก็แบบถ่ายเซตกันไว้เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อที่จะมาแบบ ทุกครั้งที่เจอไฮชานฉันก็จะหายใจไม่ทั่วท้อง <gasps> พี่มาร์คแทอิว ทุกคนคือเราว่าบั้มเนี้ยเอาไปเอามาคือตอนแรกเราจะอาจจะเป็นบั้มที่เราไม่ชอบสุดแต่เนี้ยกลายเป็นว่า ใน neozone 3 เวอร์อะเราน่าจะชอบเวอร์นี้สุดนะ เพราะแบบรูปมันจัดเต็มมากอะดูดิคือแบบเป็นเมมหนึ่งเมมไปเลยอะคือสะใจแล้วรูปเนี้ยไม่ใช่ว่าโบเบ้อะคือสวยเลยอะ เนี่ยอุ้ย เราดูสิ เนี่ยถ่ายรูปโคตรเยอะเซ็ตเสื้อผ้าคือ ก็เป็น full อัลบั้มอะเนาะก็ต้องนิดนึง เยอะมากนะทุกคนเนี่ย เราขอไปเร็วๆนะคะเพราะเราแบบถ่ายมานาน อุ้ยเรายังน่ารัก เนี่ยเซตนี้น่ารักมากดิ เธอเกินไปอ่ะ แม่ โอ้ยแล้วก็มีอันนี้อีกนะ คุ้มนะ คุ้ม สามเวอร์เชียร์เวอร์ทีสุดละ ถ้าจะไปซื้อนะคะ แบบ วิเป็นเวอร์ที่ดีมากอะคือเราแบบเก็บทิ้งน้องไว้แบบนานมากกว่า เพราะว่ายังไม่ได้แกะสักทีแต่ข้างในก็คือโคตรคุ้มแบบรูปเยอะมาก มีรูปเซตสีเหลืองนี่ก็สวย เจอกัน โอเคก็ประมาณนี้นะคะ กับหนังสือ ผัวหนังสือผัวแห่งชาตินั่นเองเนาะเล่มแบบใหญ่โอ้เตินตามมากนะ โอเค
มาต่อที่อีกอันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เซต kit อะไร something อ่ะ มาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะ
เริ่มที่แผ่นแรกอ๋อ เป็นสติกเกอร์ที่แบบว่า เออ ก็แบบว่าคล้ายๆกับเวอร์ N เวอร์ C แต่ว่าเวอร์ N จะเป็นสีเหลืองกับสีแดง อันนี้เป็นสีดำ สวยนะ
อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์นะ ถ้าจะคิด
นี่ก็นะ โอเค เป็นโปสเตอร์นะคะ นี่เป็นแนวนอน จริงวิมาเป็น center ด้วย เกินมาก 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 เกินเบอร์10ค่ะ12ไป
ในนี้ อ๋อ เป็น หุยเป็นอันเนี้ย
ที่แบบว่า ทุกคนเห็นมันขยับไหมอะ ซีดีนะคะ นี่ใส่ซองมา แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์นี่สวยนะ เดี๋ยวต้องได้แปะอะไรสักอย่าง สวยอะ127 Square ค่ะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่เราชอบเลยนะ
ซึ่งเป็นอัลบั้มที่คุ้มค่ามาก เพราะว่าแบบ รูปอะไรอย่างเงี้ยใหญ่สะใจ แล้วก็ได้การ์ดแบบพี่มาด้วยดีใจมาก ต่อไปเป็นคีโนะนะคะ มาดูกัน
คีโนวีบูมนี่ก็มีการ์ดสวยๆหลายใบนะ อินจุนก็น่ารัก แล้วก็แจมินอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เจโน่นี่จำไม่ได้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าที่เด่นๆที่เราเห็นแล้วเราอยากได้เลยอะคืออินจุนกับแจมิน ซึ่งไม่รู้จะได้ไหม ก็มาลุ้นกันดีกว่า เดี๋ยวขอตัดกันนะคะ อันนี้เราก็สั่งมารอบ restock เหมือนกันนะ รู้สึกว่าการ์ดคีโนะมันน่ารักมาก น่ารักกว่าการ์ดธรรมดามากเลยอะคือ รู้แบบการ์ดมันจะสวยกว่าการ์ดธรรมดา ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า
มาแล้วทุกคน
พร้อมไหมคะ 3 คือมันต้องเจอการเลยปะโอเค ฉันจะไม่ดูกล้อง ฉันจะมองขึ้นข้างบนนะคะ 3 2เฮ้ย ใครอะ อุ้ย อุ้ย <laughs> อ๋อ ก็จะมีเป็น น่าจะเป็นกระดาษ รูปใช่ไหม ใช่ สวยมาก วีบูมเป็นอัลบั้มที่เราชอบมาก เพราะว่าดูดิ แต่ละคนคือน่ารักมาก แล้วตรงเนี้ยเราชอบมากเลยที่เป็นลายตารางหมากรุกอะไรเงี้ยคือน่ารักมาก เปิดไปมันต้องเจอเลยอะเปิดไปมันต้องเจอแน่เลยอะโอเคไว้เราจะคว่ำดีทุกคนคว่ำดีกว่าหนึ่งสองปุ้ม โอเคเรารีวิวจากข้างล่างนะคะ
ก็นี่ก็จะเป็น ไอคิดของมันนะเนาะคิโนะคิ เขาคงจะอยากขายสิ่งนี้แต่ว่าเราก็ใช้ไม่เป็นอ่ะก็ไม่ได้ใช้เลยอะ
อ๋อก็อันนี้ก็จะมีชื่อเพลงนะคะ สวยนะเป็นไอคิโนที่สวยนะเนี่ย ทุกอันสวยกว่า Reload เยอะเลย เราชอบฟีบูมมาก ต่อไปก็จะเป็นเฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆลายเซ็นลายเซ็นคุ้นๆแต่ว่าเราจะมองข้ามไปก่อนค่ะ อันนี้เป็นอ๋อวิธีการใช้นี่ไง ถ้าเราจะฟังนะคะ แต่ว่า ก็ไม่น่าได้ฟังแหละ โอเค เก็บไว้
เหมือนลายเซ็นเจโน่เลยอ่ะแต่ฉันไม่อยาก คิดไปไกลอ่ะไม่ใช่ก็ใครก็ได้วะ
อันนี้นะคะก็เป็น อีกกระดาษหนึ่งเหมือนกันเป็นอีกรูปเซตหนึ่ง โอ้ยทุกคน เกิดอาการแบบว่าสรวนนะคะ เพราะว่ามาลุ้นกันว่าได้กับใครสามสอง
ปัว
Oh my god oh my god thank you for God ก็คือ โอเคได้แจมินนะคะ ซึ่งการ์ดแจมินอะในเซลฟี่ในสมุดแฟ้มของเราคือยังไม่มีเลย ใบนี้นะคะ ก็คือเป็น แจมิน ดีใจมาก เพราะว่าเรายังไม่เคยมีการ์ดเซลฟี่ของแจมินเลย ตอนนี้ก็ใน DREAM ก็คือน่าจะขาดแต่น้องอินจุนคนเดียวนะ น่ารักมากอะปากชมพูมาก โอเค นี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะ โอ้ยดีใจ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  ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณทุกอย่าง
ดีใจอะทุกคน บั้มเต็มอันแรกของน้องดรีมของเรานะคะ ซึ่งเราก็สั่งไปครบ3เวอร์แหละ แต่ว่าเวอร์ Crazy อ่ะที่เป็นสีแดงอ่ะเรา pre ไปกับรอบ global เพื่อจะเอาการ์ดพิเศษใช่ไหม
ซึ่งมันมาจากอเมริกาก็เลยยังไม่ได้สักทีนะคะ ก็เลยได้เป็นเวอร์Boring กับ Chilling มาก่อนเนาะ เราจะเปิดจาก Boring ก่อนแล้วกัน
อันนี้ ก็จะมีการ์ดคาเฟ่ใช่ไหม แล้วก็มีเซลฟี่ไป
ลุ้นมาก สวยมาก โอเค ต้องสไลด์ลงแบบนี้นะคะ โอเค สีเขียวใบนี้ อันนี้เป็นโปสเตอร์ โอ้ย ก็อ่านไม่ออกอ่ะ ก็เป็น โปสเตอร์ที่มี น่าจะเป็นลายมือน้องๆนะ โอ้ยมีภาษาจีนด้วย อันนี้น่าจะเป็นอินจุน แล้วแหละไม่ก็เลิกเนาะ Special Thanks นี่เป็นโปสเตอร์ Special Thanks นะ เฮ้ยการ์ดอยู่ไหนอะกลัว กลัวเปิดเหมือนแล้วเหมือนบัมเบอร์ทีตะกี้ที่แบบอยู่ก็เจอเลย เอ้ยมีสติกเกอร์ เนี่ย SM ทำดีมาก คือแบบ เรารู้สึกว่า DREAM อะเป็นวงที่แบบว่าทำพวกอะไรแบบเนี้ย artwork น่ารักอะคือน่ารักจริง ติดกับเค้กอะเนาะที่แฮงชานเอาไปติดกับเค้ก เป็นสติกเกอร์นะคะ สวยสวยอันนี้สวยเลย น่ารัก อันนี้เป็นโปสเตอร์เฮ้ยได้ใครอะ โอ้ยได้พ่ออีกแล้ว ฉันได้พ่อบ่อยมาก โอ้ยพ่อของฉัน โอเค อันนี้ก็เป็นสูตรภาพแหละ อุ้ยหล่อมาก รอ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  ชอบมากเลยอ่ะเขาทำเป็นแบบ ไอตัว artwork เนี่ยที่เป็น character คือน่ารักมาก อุ้ยพี่มาร์ค น่ารักมากเลยอุ้ยแอบหลุดออกมานะอุ้ยน่ารักมาก เจมินคือหล่อมากอะ Memorize อุ้ยอุ้ยอุ้ยการ์ดจะหลุดออกมาทุกคน อุ้ยอุ้ย การ์ดจะหลุดออกมาเดี๋ยวเรารีบเปิดไปดีกว่า อุ้ยหล่อมากหล่อมาก คือแบบวันไหนเหนื่อยๆเงี้ยมาเปิดเงี้ยดูมีความสุขมากเลยนะทุกคนมันเป็นแบบของสะสมแบบเพิ่มพลังบวกให้ชีวิตจริงๆเว้ย ก็จะรู้ไหมว่าแบบมีคนแบบแค่ดูหน้ารูปเขาก็แบบมีความสุขแบบหายเศร้าแล้วอะไรเงี้ย
เลิศมากอีโร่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 โอเคนะคะ เราได้เป็น อันนี้น่าเป็นเซลฟี่เนาะ เป็นจาก ได้เป็นพี่แฮชอีกแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นคาเฟ่ใช่ไหม ได้เป็นน้องจีซองนะคะ
ประมาณนี้เอาที่มีซีดีตรงนี้ด้วยนะเป็นสีเขียวน่ารักอ่ะ เดี๋ยวแล้วก็มีเป็นยังไม่หมดนะคะเนี่ยมันจะมีตรงนี้อีก อันนี้จะเป็นเหมือนแบบบั้ม นีโอโซนเลยอะคือ มีวิธีเปิดแล้วก็ของอะไรข้างในก็คล้ายๆกันเลยนะ อ๋อเป็น feel แบบ กระดาษแข็งๆแล้วก็เป็นรูป สวยนะ กระดาษแข็งมากทุกคนแบบของดีอะ ฟินอะรอบนี้รู้สึก complete มากแบบได้คนที่อยากได้เยอะนะคะ จ้าแดง
โอเคนะคะ มาถึงบั้มสุดท้ายแล้วก็เป็นจาก Chilling Chilling เนาะ อันนี้ Chilling สีเหลือง
ตอนนี้รู้สึกอยากได้เซลฟี่อินจุนเพราะว่าในดีมาแล้วขาดอินจุนคนเดียวละ คือน้องไม่มาหาแม่เลยอะแบบเสียใจนะทำไมแบบพี่มี่เข้ามาหมดแล้วทำไมหนูไม่มาล่ะลูก มีทุกคนแล้วแจมินก็เพิ่งได้จาก คีโนอันนี้ไปเนาะเหลืออินจุนคนเดียวตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะก็มาลุ้นที่ใบนี้ละกัน Hot sauce ค่ะเวอร์ชัน ก็เป็นสีเหลืองเนาะ เป็นเซตเจมินใส่เสื้อสีดำที่หล่อมากๆเกินต้านอะ
ปึ๊บ โอเค
Special Thanks อีกแล้วนะก็เป็นการ Special Thanks ที่น้องเขียน ชอบเพลงในอัลบั้มนี้เยอะมากเลยเพลงแบบ Rainbow หรือแบบRocket ก็สนุกก็ชอบเพลงนี้นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้ก็หล่อกันทุกคนเลย <gasps> จิโน่หล่อมากเลยอะ เจมินโคตรหล่อ คลิปนี้ฉันพูดคำว่าหล่อไปกี่รอบ ดีอ่ะ น่ารักมากน่ารักมาก นะคะ ไม่ใช่ โหดูแกดูดิคือแบบเกินไปมาก ก็เป็นการ์ดนะคะนี่ก็เป็นสติกเกอร์อีกแล้ว น่ารักนะ ไว้เราจะไปติดเคสโทรศัพท์ไม่ก็ติดโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี โปสเตอร์ บัมที่เราได้ให้ชาฉันก็มีด้วยค่ะ เฮ้ยได้น้องนะคะ อินจุนของเราผู้น่ารัก น่ารักมาก เรารีบไปเพราะว่าแบตเราใกล้หมดแล้วนะคะทุกคนทีนี้อาจจะแบบ พูดไม่ค่อยพูดเร็ว รูปนี้หล่อมาก ซึมซับเซตนี้หล่อมากคือความจริงอะเราชอบเซตของ Crazy มากแต่ว่าอัลบั้ม Crazy ยังไม่มาไงเซตที่ใส่เสื้อผ้าของซีดีกันอะเดี๋ยวต้องรอมาแกะอีกนะคะอุ้ยน่ารักมาก แต่น่ารักมากอะ โอ้ยเป็นแตงโมทุกคนอุ้ยจะหลุดอย่าเพิ่งออกมานะคะ เรายังไม่ซื้อจีเวลด้วยอย่างนึง จีเวลจีอะไรนะที่เป็นการ์ดที่เป็นอัลบั้มแบบซอง มาม่านะซึ่งก็เดี๋ยวเราจะซื้อแหละแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ เฮ้ยน่ารักมาก เฮ้ยหล่อมากเฮ้ยนี่หล่อมากหล่อแบบหยุดเลยอะฝรั่งมาก โอ้ นี่ก็หล่อมาก2 3 2 3 J คือเกินไปเนาะพี่มาร์คกับไม่ใช่โคตรหล่อเลยอีเวน ขอโทษสำหรับคำหยาบนะคะแต่ว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันนี่ก็จะเป็นเนื้อเพลงเนาะ อ๋อนี่ชื่อเพลงอยู่ข้างบน Hot Sauce Big Easy Deep Dive Into You Rocket Countdown Irrepressible ANL อาชมึงมันสุดยอดมากเกินไปมากอ่ะ ก็คือเห็นรูปนี้ โคตรจะ impact มันเหตุการณ์เลยอ่ะ โอเคเราจะมาลุ้นกันดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะคว่ำกลับหน้านะเราจะกลับหลังให้เอา เฮ้ย <laughs> ลายเซ็นนี้ไม่คุ้นเลย ขอให้เป็นอีน้อยได้ไหมขอเป็นอินจุนได้ไหม เราเขียนเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยอ่ะอ่านไม่ออก โอเคพร้อมกันนะคะทุกคน3 2 ปั๊ว พี่มาร์คกับน้องเลิกนะคะ อุ้ยพี่มาร์คอีกแล้วเราชอบการพี่มาร์คมาก แล้วก็เลิกนะคะ เฮ้ย จริงๆน้องแบบแก้มแดงด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม โอเค
ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการแกะอัลบั้มของเราทั้ง
Neo Zone เวอร์ที่คิโนะบีบูมแล้วก็ Hot Sauce ที่เป็น Boring กับ Chilling ทั้งสองเวอร์นะคะซึ่งก็ได้มา ละลานตามาก
ถือว่าประสบความนะ อิ่มเอมใจค่ะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยก็ติดตาม IG ของเราได้นะคะ saratagramx ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยแล้วก็อย่าลืมฝาก
ฝากน้องดีมไว้ด้วยละกัน ถึงแม้ตอนนี้น้องจะโปรโมทเป็นเพลงแบบ Hello Future ละซึ่งเราก็สั่งละแต่ก็ยังไม่ได้สักทีนะคะ ไว้ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าก็มา unbox อัลบั้มหรือว่า unbox ของด้วยกันอีก อุ้ย unbox ของด้วยกันอีกนะคะ งั้นคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย